ค่ะวันนี้เราจะมาทำเล็บลายหินอ่อนนะคะ ขั้น advance นะคะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้นะคะ advance เดี๋ยวเราไปชมนะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะ ขั้น advance อย่างที่ป้าบอก นะคะ ก็เราจะต้องเตรียมสีชมพูนะคะ วันนี้ป้าจะทำหินอ่อนลายสีชมพูนะคะ เราจะต้องมีกันอยู่ 3 โทนสีนะคะ เพื่อสร้างมิติ ให้เสมือนจริงนะคะ ก็ เรามาดูขั้นตอนกันเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวป้าจะทา รองพื้นด้วยสีขาวนมนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างก็คือพวก glitter แล้วก็เปลือกหอยนะคะ มาเต็มนะคะ วันนี้จัดเต็มเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าชมพูมันมีอะไรบ้าง ชมพูของป้าก็จะมีชมพู ไซรัปนะคะ แล้วก็ชมพูนูดนะคะ ชมพูนูด แล้วก็ออกสีแดง แดงไซรัป แดงเลือดหมูอะค่ะ มันก็จะออกจางๆนิดนึงเนาะ อันนี้มันจะไม่ค่อย เข้มข้นเท่าไหร่ นะคะ ทารองพื้นเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแบบละเอียดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบ จำขั้นตอนหรือถ้าเราจะเอาไปทำก็ให้แม่นยำขั้นตอนไว้นะคะ เราไป adapt เราไปปรับเปลี่ยนตามความต้องการที่เราจะชอบสีไหนอะไรยังไงได้หมดเลย นะคะ นานๆมาทำป้าก็โหจับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันนะ ลายหินอ่อนนี่ต้องหมั่นทำบ่อยๆนะคะ มันค่อนข้างดูแล้วสลับซับซ้อนขนาดป้าเองก็ยังต้องแบบ ป้าทา รองพื้นไปเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นป้าก็ทาเบสนะคะ เบสแล้วก็มาใส่ glitter นะคะ ยังไม่ต้องเข้าอบนะคะ ใส่ glitter รองพื้นลงไป สีชมพูที่1นะคะ ลงมาเลย ชมพูนูดนั่นเองนะคะ สีชมพูนูด ออกมาแล้วนะคะ หลังจากนี้ เราก็จะเตรียมเปลือกหอยนะคะ ใส่กาวเจลลงไปเพื่อทำการติดเปลือกหอย นะคะ วันนี้มาเต็มนะคะ ใส่ทั้งเปลือกหอย glitter ทองเปลว ใส่เต็มเลยนะคะวันนี้แบบ advance อบไปเรียบร้อยนะคะ หลังจากออกมาแล้วเราก็จะมาทำ top ด้วย hard gel นะคะ ก็คือนี่คือ1ชั้นแรกนะคะ อันนี้คือชั้นแรกนะคะ หลังจากทา hard gel ไปแล้วเราก็แปะท้องได้เลยค่ะ แปะท้องขึ้นมาให้มันเป็นอีกมิติหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นชั้นขึ้นมา ชั้นนี้คือ เราก็จะแปะทองเปลวขึ้นมาอีกนะคะ แปะให้เขาแบบมีมิติเป็นชั้นชั้นลึกลงไปนะคะ แต้มสีได้เลยนะคะ สีชมพูนี้เป็นชมพูใสหลักนะคะ ก็จะออกแจ๊ดๆหน่อยนะคะ จะออกแจ๊ดๆชมพูแจ๊ดๆแต่เป็นไซรัปนะคะ ไม่ค่อยมีความเข้มข้นเท่าไหร่ ก็เติมลงไปค่ะ เป็นชั้นที่2นะคะ เราก็จะเห็นว่าชั้นที่ทาลงไปแล้วชมพูนูดมันก็จะเป็นชมพูนูด ชั้นนี้ก็จะเป็นชมพูไซรัป ก็คนละโทนสีนะคะ ก็จะมีมิติแบบนี้นะคะ ทำความเข้าใจเราจะได้ทำแบบ จับขั้นตอนได้นะคะ สำคัญตรงที่เราจับขั้นตอนได้พอเราเข้าอบไปเรียบร้อย ป้าก็มาแถบสีขาวนมนะคะ ขาวนมก็จะมีความจางๆอยู่แล้ว เราก็แถบๆไปนะคะ แถบสีขาวแล้วก็มาใส่สีชมพู สีชมพูนี่ก็จะเป็นชมพู แดงค่ะ สีแดง แดงไซรัปนะคะ มันก็จะออกแดงเลือดหมู แต่เขาจะมีความจางๆเห็นไหมคะ ตัดกันไป ในนั้นมี3โทนแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าชมพู มันเป็นโทนชมพูแต่มันมี หนักเบาเข้มนะคะ อันนี้ก็ทา นี่ป้าทาเบสนะคะ เราไม่ต้องการความหนามากป้าทาเบสลงไป1ชั้น เราจะปิดชั้นนี้นะคะเราจะทำการปิดชั้นนี้ นี่เราจะได้2ชั้นแล้ว นะคะ2ชั้นแล้วที่เรามาดูเก็บรายละเอียดนะคะ เก็บรายละเอียดโดยการตะไบ เปลือกหอยที่มันยื่นเกินออกมานะคะให้เขามนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะไม่มีสะดุดไม่มีแง่งไม่มีอะไรมาขีดข่วนได้นะคะ เนี่ยมันออกมาเริ่มจะสวยแล้วนะเห็นเป็นรูปร่างแต่ยังไม่จบเท่านี้นะคะก็ค่อนข้างจะ2ชั้นไปแล้วเนาะทีนี้ทาสีขาวค่ะ สีขาวนี่จะทำให้มีความละมุน ทาบางๆนะคะ ทาให้ทั่วแต่ทาบางๆนะคะป้ารูดเกือบจะหมดนะคะนั่นน่ะมันไม่ได้เข้มมาก ทีนี้เราก็มาเติม หลังจากใส่ขาวแล้วเติมได้เลยนะคะเติมทองเปลว glitter ใส่ทับซ้อนไปค่ะเพราะหลังจากที่เราทำเมื่อกี้มัน2ชั้นไปแล้วนี่ชั้น3อบมาเรียบร้อยนะคะ เรายังไม่ได้ทำการปิดนะคะชั้นนี้เราก็จะมาเพิ่มอีกเพราะถ้าเราไม่อบมันจะละเลงเปิดไปหมดนะคะมันก็จะ control ได้ยากจริงๆถ้ามีไฟฉายส่องก็จะดีนะคะเพราะสีไม่ได้เข้มเลยใช้ไฟฉายส่องได้แต่ ขั้นตอนนะตรงนี้คือป้าอยากให้เข้าใจง่ายๆนะคะเหมือนเราอบอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ยเราจะใช้ไฟฉายส่องได้นะคะไม่ต้องเข้าอบแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะเพราะสีจะจางมากค่ะ ป้าก็เติมอีกนะเติมขาวเติมชมพูเข้าไปอีกนะคะอยู่ที่เรา จินตนาการเลยค่ะทีนี้เราดูว่าความหนักเบามันอยู่ตรงไหนเราก็จะเพิ่มอะไรตรงไหนตรงไหนมันยังไม่เข้าตาเราก็เติมไปได้เลยนะคะเพราะสีจะบางมาก บางจริงๆค่ะ จินตนาการสำคัญนะคะเรามีจินตนาการในใจเราค่อยๆใส่ไปนะอบ ชั้นนี้เราก็จะปิดแล้วค่ะ ชั้นนี้เราก็จะปิด ด้วยเบสนะคะยังไม่ถึงกับ top coat นะคะไม่ถึงกับ hard gel นะคะ เข้าอบก็ได้แล้วนี่ชั้น3ทีนี้เราจะมาทา ทีนี้จะเป็นรอบปิดนะคะจะทำการแตกลายงา นะคะ หินอ่อนของเราจะมีการแตกลายงาของสีขาว นะคะเราทาไปบางๆนะคะเมื่อกี้นี้นะคะขาวนมเราทาบางๆเข้าอบไปเรียบร้อย จริงๆไฟฉายส่องก็ได้นะคะมันบางมาก แต่เนี้ย ป้ากำลังสั่งเนาะจะให้แบบเห็นแบบ มันไม่บังกล้องที่ป้ามีมันบังไงคะถ้าส่องไฟฉายปั๊บมันบังงานมันก็ไม่ดูไม่ smooth วิดีโอมันก็มันไม่เห็น เราไม่เห็นเล็บปลอมที่เราจะทำนี้นี่สำคัญนะคะป้าใช้ Marble Ink ไปแล้ว1รอบแล้วป้าก็ใช้พู่กันจุ่มน้ำยาล้างพู่กันนะคะเพื่อเช็ดคราบสีขาวที่มันฟุ้งตรงไหนที่เราไม่ต้องการเราเช็ดออกเราจะทำการสร้าง เส้นสีขาวให้ดูเหมือนเป็นการแตกลายงา ของหินอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคในลักษณะ Advanced นะคะ Advanced ขึ้นมาก็คือ มันมี detail ที่ละเอียดตรงขั้นตอนนี้ค่ะจริงๆเราจบตั้งแต่เมื่อกี้ก็ได้นะคะแต่นี่คือ ความ Advanced ขึ้นมานะคะชั้นนี้ก็จะเป็นการเล่นเส้นสีขาวแตกลายงานะคะป้าก็จะใช้ Marble Ink ก็คือจะเป็นเขาจะวิ่งเป็นหมึกวิ่งทำลายหินอ่อนโดยเฉพาะ แต่ถ้าเราจุดไปแล้วมันจะเป็นสีขาวที่เราบอกบางครั้งมันเกิน เราก็จะมาลูดออกนะคะเราจะมาลูดออกเราจะเอาเส้นที่เรา ต้องการ ตรงไหนที่เราต้องการให้เขาดูเป็นแตกลายงาเราก็ เช็ดส่วนเกินออกเอาเส้นที่เราต้องการจริงๆเนี่ยแหละค่ะตรงนี้ที่มัน advance นะคะที่มันเพิ่มอีกจริงๆมันจบได้ไปแล้ว แต่นี่คือเพิ่ม งานแบบนี้นะคะงานแบบนี้น่ะ ใส่ทุกนิ้วป้าว่ามันก็จะแข็งไป อย่างน้อยเต็มที่2นิ้ว2นิ้วก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนมี detail เป็นลายหินอ่อนแต่มันก็ต้องแบบแตกต่างกันออกไป ถ้าใส่5นิ้วเลยป้าว่ามันจะแข็งไปนะคะป้าดูว่ามันจะแข็งไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปต่อยอดทำลายหินอ่อน เราไม่ใส่ถึง5นิ้วแต่เราก็มี detail ลูกเล่นของเราให้มันดูแบบ smooth ดูไม่แข็ง นะคะป้ามองอย่างนั้นนะ แตะไปค่ะนี่เป็นขั้นตอน advance ที่เราแบบต้องฝึกป้าฝึก ตัวเองและสนุกกับเขานะคะงานตรงนี้มันดูเหมือนขั้นตอนเยอะซับซ้อนมากแต่ป้าสนุกกับเขาตรงไหนที่มันขาดเกินถ้าเราจะเติมอีกมันจะวิ่งไปใหญ่เราก็ ใช้พู่กัน liner นะคะเอามากรีดเส้นที่เราต้องการจริงๆ ที่อยากจะให้เขาเป็นก็มัน control ได้ด้วยมือนะคะแล้วก็มา tap ลบเอา นะคะตรงไหนที่เราไม่ชอบเราออก ตรงไหนที่เราโอเคแล้วเราเก็บ ตรงนี้มันเป็นอะไรที่สนุกตรงนี้เองอะค่ะป้าแบบชอบอะไรที่มันแปลกใหม่มันดูท้าทายถ้าเราทำอะไรเดิมๆมันก็เบื่อ ป้าคิดว่า ผู้ชมที่ชมอยู่ก็มีความสนุกไปด้วยนะคะคิดว่าอย่างนั้นนะว่ามีความสนุกทำอะไรแปลกใหม่ไปเรื่อย แล้วงานเล็บไม่ต้องกลัวตกงานนะมันมีอะไรแปลกใหม่ไปเรื่อยนะ บางอย่างงานมันก็ดูง่ายแต่จริงๆพอเรามาลงมือทำถ้าเราไม่ได้ผ่านการฝึกมาก่อนก็ค่อนข้างจะ control ยากเหมือนกันปิดงานได้ยากเหมือนกันถ้าไปลงในเล็บจริงป้าคิดว่ามันก็ยากเพราะป้าก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วเรามองว่ามันง่ายแต่จริงๆถ้าเราไม่มีประสบการณ์ผ่านงานมือไม่ได้ลองจับลองหยิบ มันยากค่ะมันเหมือนกับเราไปเจอหน้างานแบบ เฉพาะ เหตุการณ์เฉพาะหน้าจริงๆก็ต้องมีประสบการณ์ไว้นะคะ อันนี้สำคัญสำหรับมือใหม่ที่จะทำเป็นอาชีพเนาะสำหรับคนที่ฝึกเป็นงานอดิเรกก็เรามาเพิ่มมาต่อยอดกัน ป้าเติม glitter เติมทองนะคะรอบสุดท้ายเนี่ยตะไบละ ตะไบเพื่อให้เขามีทรงที่สวยงามนะคะเพราะเราทำไปหลายชั้นมันจะมีปิ้นข้างอะไรพวกเนี้ย ข้างหน้ามันอาจจะนูนไม่สม่ำเสมอ เราก็ตะไบนะคะ ตะไบให้เขามีทรงที่สวยงาม หลังจากตะไบเช็ดให้เรียบร้อยนะคะเช็ดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นขั้นตอน ทา top coat นะคะ top coat นี่ทาให้ฉ่ำๆไปเลยนะคะเพราะเป็นการฝังไปในตัวด้วยมันเหมือนเป็นการเคลือบนะคะก็จะเป็นชั้นเหมือนก้อนหินมีชั้นซ้อนกันเข้าไปข้างในนะคะดึงขึ้นตรงกลางนะคะให้มีความเป็นหลังเต่าเก็บรายละเอียดข้างขอบให้เรียบร้อย นะคะอย่าให้ย้อยเนาะเก็บตรงให้เรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีความ เนียนนะคะ ออกมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ทีนี้งานของเราออกมาแล้วค่ะอันแรกๆป้ายังไม่ฉ่ำนะสองอันแรกยังดูด้านๆดูไม่ฉ่ำอันนี้ฉ่ำ smooth ป้ารู้สึกพอใจนะคะอันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้นะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ป้าก็สัญญาว่าจะผลิตผลงานวิดีโอคลิปฝึกมือเป็นเพื่อนกันหรือผู้ที่ชมเพื่อความบันเทิงให้ได้รับชมอะไรสนุกๆและแปลกใหม่ไปเรื่อยๆนะคะไว้ติดตามกันนะคะวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะแล้วพบกันคลิปหน้า